วันนี้ที่ท่านมาพูดว่านโยบายหกร้อยบาทมันทำได้เอาเงินที่ไหนมาท่านไปอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วท่านจะเข้าใจว่า <c oughs> มันต้องทําแล้ววันนี้มีรองประธานหอการค้าเป็นด็อกเตอร์ไม่รู้ด็อกเตอร์จริงหรือจริงไม่รู้ก็มาพูดเรื่องว่าพอแล้วพอกันทีเลิกหาเสียงเรื่องไรายได้เรื่องอ,อ,อไรายได้ขั้นต่ำเรื่องอะไรผมบอกว่าคนเหล่าเนี้ยยังเข้าใจเศรษฐศาสตร์น้อยไปยังเข้าใจ และเห็นใจเพื่อนร่วมชาติน้อยไปยังเข้าใจศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ของคนไทยพี่น้องคนไทยด้วยกันน้อยไปอย่างท่านประยุทธ์เนี่ยท่านอยู่กับงบประมาณมาโดยตลอดท่านเลยคิดว่าทุกอย่างต้องมาจากงบประมาณนี่สำหรับผมเนี่ยมันรวยมาจากคว้าอากาศมาเป็นเงินเพราะนั้นผมมองว่าเงินมีทุกที่ถ้ามีปัญญาหาเงินได้หมด เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเลยคิดว่าที่วันนี้ที่หัวหน้าครอบครัวผู้ไทยพูดเนี่ยผมเข้าใจเลยนั่นก็คือการสร้างเศรษฐกิจให้มันดีถ้าเศรษฐกิจมันดีเนี่ยมันมันบังคับเองอะว่าทุกอย่างแรงก็ต้องเพิ่มเงินเดือนก็ต้องเพิ่มแต่ถ้าทําเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยแสดงให้เห็นว่าฟังให้ดีนะที่หัวหน้าครอบครัวผู้ไทยวันนี้พูด,พดจะทําเศรษฐกิจถึงแม้ว่าโลกจะอยู่ในภาะวะเศรษฐกิจถดถอย แต่เราจะดันเศรษฐกิจประเทศไทยให้โตเฉลี่ยสี่ปีต่อไปหน้าเนี่ยนะปีละหเปซนตเฉลี่ยซึ่งปีแรกอาจจะได้เ็ดเปอรก็ได้ก็ได้เพราะว่ามันมาจากฐานที่รัฐบาลทหารทําไว้ต่ำไว้นั้นมันก็ดันขึ้นไปแล้วก็จะเฉลี่ยเหลือหกสามห้าสี่แต่ว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยห้าซนะครับห้าเปซคืออะไรคือตัวเลขที่กําลังเหมาะที่จะดูด คนที่จบการศึกษาเข้าสู่ระบบงานได้เพราะไม่งั้นเนี่ยการจะตกงานไปเรื่อยๆรุ่นนี้จบมาตกงานสามแสนคนลูกหน้าตกมาจบมาตกงานอีกสามแสนคนมันก็หมักหมมนใหญ่ถ้าเอาห้าเปอร์เซนเนี่ยมันดูดคนเข้าสู่ระบบการจ้างงานหมดนะครับแล้วก็จะทําให้คนที่จบมาแล้วมีงานทําแล้วทําไมมีงานทําแล้วจะให้หกร้อยหกร้อยนี่มันค่อยเป็นค่อยไปไม่ใช่ว่าอ่อยู่ เขาพ,พูดถึงว่าปี2570จะ600บาทจริงๆเนะี่ยผมบอกให้เลยนะว่าถ้าเพื่อไทยบริหารโดยไม่มีกระบวนการเฮงซวยมาก่อกวนเนี่ยนะรับรองเลยเนะี่ย800ยังทำได้เลย4ปีเนี่ยปั่นเศรษฐกิจใ,ให้โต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 ,โต,โตโปุ๊บเนี่ยมันรายได้คนสมมุติว่าบริษัทผมเนี่ยรายได้ดีขึ้นเนี่ย รายได้มันขึ้นมาเยอะแยะเนี่ยถ้าผมจ้างคนงานราคาถูกถูกก็ถูกบริษัทที่กำไรดีเหมือนกันเนี่ยดูดไปหมดก็เหลือคนที่ไม่ค่อยมีคุณภาพให้เราคนดีๆเขาก็ดึงไปหมดก็าแย่งคนเขาเรียกว่าเป็นว a r ฟอร์ทาเลนต์ถ้ามือเศรษฐกิจดีมันจะเกิดวอ r ฟอร์ทาเลนมันเกิดสงครามการแย่งคนฉลาดเพราะนั้นถ้าให้เงินน้อยมันก็หายหมดถ้าเศรษฐกิจดีมันจำเป็นต้องให้เงินคนมากขึ้นมันเป็นเรื่องธรรมชาติ แล้วมันคีย์เวิร์ดก็คือปั่นเศรษฐกิจให้มันดีเมื่อเศรษฐกิจมันดีเนี่ยไปโตปีละห้าเปอร์เซ็นห้าเป็นสี่ปีเนี่ยไม่ถึงหกร้อยก็แย่แล้วแล้วมันไม่ใช่ว่าหลวงต้องจ่ายท่านประยุทธ์มันเป็นภาคเอกชนที่เศรษฐกิจด,ดีแล้วมันเอื้ออํานวยให้เขาต้องจ่ายเงินที่สูงขึ้นเองถ้าเขาจ่ายเงินต่ําเขาก็ไม่สามารถจ้างคนดีๆได้อันนี้คือเป็นลักษณะเป็นคือระบบ ธรรมชาติของเศรษฐกิจที่มันอยู่ร่วมกันใช่ไหมไอ้รองประธานของรัฐสภานี่ยก็คงไม่เคยค้าขายอาจจะเป็นนักวิชายการที่เขาจ้างมาอะไไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจไม่เข้าใจเศรษฐกิจจริงนะเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้าใจเศรษฐกิจได้เนี่ยมันต้องเข้าใจตั้งแต่ทุนลงไปถึงผู้ที่ไม่มีทุนต้องเข้าใจเพื่อนมนุษย์ต้องเข้าใจว่าจะเงินไรายได้มันจะเอามาจากไหนต่างประเทศจะเอา,าอยัางไง วันนี้เท่าที่ฟังหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยพูดเนี่ยพูดถึงเรื่องการนำเทคโนโลยีมานั่นคือการลิงก์เชื่อมระหว่างตั้งแต่เกษตรกร,กรลากหญ้าไปจนถึงคนที่อยู่ต่างประเทศยกตัวอย่างง่ายๆอ่นะถ้มีบล็อกเชนมี n f t เเนี่ยสมมุติว่าเมืองจันร์ปลูกต้นไม,ผม,ม,ผม,ม,มไ้ผมเนี่ยผมมีมีไร่ผมเนี่ยมีทุเรียนอยู่หนึ่งร้อยต้น ผมหมอนทองร้อยต้นมีพ่อค้าจีนบอกว่าผมขอเหมาหรือดูนี้ต้นละสมมติว่าสามหมื่นบาทมีห้าร้อยต้นก็สิบห้าล้านก็ขายไปหรือลงหน้าแล้วพอทุเรียนออกมาก็ส่งเขาจะให้ส่งที่ไหนหรืออะไรหรือว่าเศรษฐีเมืองไทยอยากจะซื้อทุเรียน ตั้งแต่ก่อนจะออกก็สามารถทำได้ผ่าน NFT นะท,ทุกสิ่งทุกอย่างพวกนี้มันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่สามารถเชื่อมคนที่ไม่รู้เรื่องที่สุดหรือต้องทำมากินอย่างเดียวไปสู่คนที่อยู่ในต่างประเทศก็ดใีในฐานบนกรุงเทพก็ดีแต่รวยที่รัฐบาลจะต้องอำนวยความสะดวกให้เพราะนถ้ารัฐบาลเป็นรัฐบาลเข้าใจ รัฐบาลเข้าใจว่าคนรุ่นใหม่คิดยังไงคนรุ่นหลังคิดยังไงเชื่อไหมว่าผมเนี่ยนะขนาดอัปเดตตัวเองตลอดเวลาเนี่ยนะวันนี้ผมได้คุยกับหลานสาวแฝดของผมมาหลานคู่แรกของผมเนี่ยซึ่งพึ่งวันนี้มันเกิดเขาพอดีผมก็เลยโทรไปหาเขาเปิดวิดีโอคอลปรากฏว่าไ,ไงไหมอยู่ๆเขาบอกว่าคุณตาขอถ่ายรูปหน่อยเขาก็อานาฬิกาเขาเนี่ยเป็นอีโมโ่เนี่ยไงเอามาถ่าย อาแล้วผมถามแม่เขาเฮ้ยอันนี้มันเป็นอะไรเนี่ยเขาบอกเป็นนาฬิกาเป็นโทรศัพท์เขาพูดกันได้หมดโดยใช้โทรศัพท์ใช้เป็นโทรศัพท์เป็นนาฬิกาเนี่ยแล้วก็ถ่ายรูปได้ด้วยแล้วก็ส่งสติ๊กเกอร์ไลน์ได้ด้วยเออนี่ผมไม่ได้เล่นกับเขามาไม่กี่วันผมล้าสมัยเลยนะ